สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพก็กลับมาพบกับผมอาจารย์ Lakkaew อมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับวันนี้ออมสินความคิดก็นำเรื่องราวคำปราชญ์ที่ คมๆนะครับเอามาเล่าสู่กันฟังแต่คมแล้วไม่ได้บาดลูกกระเดือกใครนะครับคมแล้วมันก็คือคมในทางจิตวิญญาณมันมีความคมชัดลึกทำให้เราน้อมนำไปปฏิบัติแล้วก็จะเกิดมรรคเกิดผลทำใดก็ไร้ค่าถ้าไม่ทำวันนี้วิลเลียมเฮนรี่ชานนิง เมื่อคราวที่แล้วตะวันออกคราวนี้ตะวันตกนะครับวิลเลียมเฮนรี่ชานนิงเขาบอกว่า ความสุขคือการอยู่อย่างสันโดษในวิถีแห่งการถ่อมตน คืออยู่อย่างผู้ดีมากกว่าอย่างเศรษฐีและเป็นผู้มีอริยะดีกว่าหลงไหลไปตามยุคสมัยอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่ารับการนบนอบอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์หากไม่ร่ำรวย ศึกษาอย่างหนักครุ่นคิดแต่ในใจปราศัยโดยสุภาพกระทำอย่างตรงไปตรงมาฟังเสียงจากค้างคาวและวิหกเด็กทารกและนักปราชญ์ด้วยใจอันเปิดกว้าง อดทนอย่างไม่หวั่นไหวมีความกล้ารู้จังหวะไม่ร้อนรน ปลดปล่อยวิญญาณเป็นอิสระและเติบโตอย่างสามัญ อันนี้ก็พูดยาวหน่อยนะครับแต่มันเป็นความสุขถ้าท่านพิจารณาตามที่ผมอ่านให้ฟังเมื่อกี้นี้ท่านก็จะเห็นว่า เดาเอานะท่านเป็นนักปราชญ์คนหนึ่งเพราะมองธรรมชาติมองความสุขเนี่ย ไม่ได้อยู่ที่การมีรถลามาช้างมีบ้านใหญ่ๆมีตำแหน่งใหญ่ๆเขาไม่ได้พูดเลยนะเอาดูความสุขคืออยู่อย่างสันโดษในวิถีแห่งการถ่อมตน แค่นี้ก็รู้แล้วสันโดษคืออะไรสันโดษเป็นยอดทรัพย์ไงพระพุทธเจ้าบอกสันโดษเป็นยอดทรัพย์สันโดษก็คือพอไงพอเพียงพอรู้จักพอได้เงินเดือนเท่านี้มีเมียคนหนึ่งมีลูกสองคนมีบ้านพอนอนได้แล้วมีรถขับพอไปส่งลูกไป เ, เรียนหนังสือได้ไปวัดไปวาไปซื้อกับข้าวได้แค่นี้มันก็สุขแล้วเห็นไหมอยู่อย่างสันโดษไม่ต้องไปเลอเลิศประเสริฐศรีมีรถ อะไรซุปเปอร์คาร์เป็นสิบยี่สิบคันอันนี้มันเกินเกินความพอดีอันนี้ไม่สันโดษนะสันโดษแปลว่าพอและดี รู้อาหารอร่อยเรากินพอคำพออิ่มพอไม่ได้กินยัดยัดยัดเข้าไปต้องล้วงออกเวลาออกอ้วกแตกอ้วกแตนเกินไปหรือมื้อนี่เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเป็นโอ้โหวายจิบขวดละสองแสนอันนั้นก็เกินไปเอาพอดีพอดีพวกนี้มันไม่ได้เป็นประโยชน์มันจะเป็นโทษด้วย เนี่ยความสุขอยู่อย่างสันโดษนะครับอยู่อย่างผู้ดีมากกว่าเศรษฐีอ่าผู้ดีที่มันจะเป็นต้องรวยนะชนนี่ก็เป็นผู้ดีก็คือคนคนที่รักษาศีลห้าเนี่ยมีเมตตาธรรมอยู่ตลอดเวลาอ่อนน้อมถ่อมตนนี่แหละดีกว่าอยู่อย่างเศรษฐีเศรษฐีอยู่ไงล่ะโอ้โหอยู่บ้านใหญ่บ้านโตนะตึกหลายชั้นแล้วก็ห้องนอนห้องแอร์โห นั่นเพียบเลยนะเขาก็เปรียบเทียบ เป็นผู้มีอริยะดีกว่าหลงไหลไปตามยุคสมัยอริยะก็คือความ ความสุขความรื่นเริงบันเทิงลมอริยะไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะฮะความดีงามนะครับดีกว่าหลงไหลไปตามยุคสมัยคือยุคสมัยนี้เอาเปลี่ยนแล้วต้องนุ่งสมัยก่อนต้องนุ่งเดฟนุ่งมอสต้องใส่เสื้อโอ้โห ตราไอ้แพงๆเนี่ยนี่ยุคสมัยเขาเป็นอย่างนั้นวัยรุ่นต้องไว้ผมทองผมแดงผมเหลืองอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็ไปตามยุคสมัยก็ปรับไปเรื่อยไม่ได้มีความสุขหรอกอันนี้ก็คือปรับไปตามกลัวกลัวจะไม่ ไม่ไม่ทันเขาอะไรเงี้ยไม่ทันยุคสมัยอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีดีกว่ารับการนอบนอบ อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีคือจนก็อยู่อย่างมีศักดิ์ศรีไม่โกง ไม่กินไม่คอร์รัปชันไม่ไปขโมยเงินใครเขาไม่ยักยอกเอาเงินเข้ามาไม่ไปทำร้ายใครแล้วเพื่อไปเอาเงินเข้ามาไม่ อันนี้คืออยู่อย่างมีศักดิ์ศรีคือไม่จำเป็นต้องไปรีดนาทาเลนไปเอาเงินใครเข้ามากินนะครับ ดีกว่าการรับนบนอบนะโอ้โหนบนอบท่านครับเอาไวน์มาให้ท่านครับ อันนี้ไม่ได้อันนี้เขาเปรียบเทียบนะอยู่อย่างอุดมสมบูรณ์หากไม่ร่ำรวยศึกษาอย่างหนักคุ้นคิดในใจปราศัยโดยสุภาพ เป็นคำสอนที่เรียกว่าปฏิบัติก็ไม่ง่ายเหมือนกันมันจะต้องอศึกษาใช่ไหมคำว่าศึกษานี่หลายคนก็บอกโอ้ต้องไปเข้ามหาวิทยาลัยไปครับไม่ต้อง คำว่าศึกษามาจากสิกขาเนี่ยแหละภาษาพระเรียกสิกขา ภาษาพระนิบาลีสิกขาศึกษาเป็นสันตกิจแปลว่า เรียนรู้นะศึกษาแล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติ ถ่ายทอด ถ่ายทอด ความรู้มานี่ศึกษาขั้นที่หนึ่งขั้นที่สองก็เอาสิ่งที่ถ่ายทอดเนี่ยเอาไปปฏิบัติเขาเรียกว่าการศึกษานะครับ ครุ่นคิดในใจปราศัยโดยสุภาพพูดจามีน้ำเสียงหน่อยบางคนพูดไม่มีหางเสียงก็โชคโคกห้าเขาก็บอกแล้ว นี่ อะไรก้านบัวบอกตึกตื้นนะ ของน้ำนะครับคำก็เจรจานี่ก็ส่อสันดานมารยาทของคน <laughs> นะว่าไอ้นี่สันดานเป็นถอยเป็น ขี้ข้าหรือเป็นเจ้านายเนี่ยเขาก็จะพูดจาดีพูดจาไม่ดีเนี่ยครับเขาก็มองเห็นจากอากัปกิริยาเนี่ยแหละนั่นก็เห็นเนี่ยไม่ว่านักการเมืองนักปกครองอะไรก็ได้ที่พูดออกมาออกข่าวที่เราเห็นเห็นเนี่ยกระโชกโคกฮากชี้หน้าด่าคนนู้นคนนี้ก็แสดงว่าพ่อแม่เขาไม่ได้อบรมมานะครับ กระทำอย่างตรงไปตรงมา นอกจากว่าปราศัยโดยสุภาพแล้วกระทำตรงไปตรงมาก็ซื่อสัตย์ คำว่าตรงไปตรงมาก็ซื่อสัตย์ตรงไปแล้วก็ตรงมาไม่ใช่คดไปก็คดมานะไม่ได้ ฟังเสียงจากค้างคาวและวิหก เด็กทารกและนักปราชญ์ด้วยใจอันเปิดกว้างคือฟังเสียงธรรมชาตินี่แหละ นะไม่ว่าค้างคาวหรือว่าวิหกนก กระปูดนกกระยางนกกระจอกจิ๊บจิ๊บอยู่บู เนี่ยหลังคาบ้านผมเนี่ยแถวเนี้ยเยอะแยะไปหมดหน้าบ้านก็มีต้นไม้นกเอี้ยงนกอะไรต่างๆก็เอาบางทีก็เอาอาหารข้าวให้มันกินนิดๆหน่อยๆมีน้ำให้มันจิบกินหน่อยเพราะบางทีนกมันหากินเองไม่ได้ <laughs> ไม่มีมือมีแต่ตีนมีแต่เท้า ก็แบ่งปันกันเราก็อยู่กับมันมันก็อยากจะมีชีวิตอยู่รอดนกมันก็เหมือนคนเนี่ย ก็อยากมีชีวิตที่สุขสบายแต่ว่ามันก็ทำรังได้แค่คอนโดหน้าบ้านผมนี่แหละนะมันก็อยู่ได้ของมันมีความสุขตามอัตภาพท่านทำตัวให้ดีถ้าทำไม่ดีจะกลายเป็นนกหาที่อยู่ก็ไม่ได้ บ้านสร้างด้วยมือก็ไม่ได้เพราะไม่มีมีปากกับเท้าเท่านั้นเอง แต่เขาก็สร้างบ้านของเขาอยู่ได้ด้วยความสงบร่มเย็นเป็นสุขเนี่ยฟังเสียงพวกนี้แล้วมีความสุขแสดงว่าท่านเข้าถึงแล้วนะฮะ สังเกตไหมคนที่บรรลุพระอรหันต์ส่วนใหญ่มาสมัยก่อนพุทธกาล อยู่ในป่ามีบรรลุพระอรหันต์อยู่ในเมืองในอะไรท่านไม่ค่อยมี นะครับเพราะสภาพป่ามันเอื้อเอื้อต่อการบำเพ็ญพรตบำเพ็ญเพียรพยายามอะไรต่างๆบำเพ็ญที่จะให้บรรลุธรรมนะครับ อดทนอย่างไม่หวั่นไหวมีความกล้ารู้จังหวะไม่ร้อนรนปลดปล่อยจิตวิญญาณไปอิสระเติบโตอย่างสามัญ อดทนอย่างไม่หวั่นไหวมนุษย์เนี่ยขับรถก็ต้องอดทนอยู่ในครอบครัวการแต่งงานใหม่ๆเนี่ยก็สบายสบายอยู่ห้าปีสิบปีก็เริ่มต้องอดทนแล้วอดทนแล้วต้องบ่นต้องอะไรต่ออะไรต่างๆเนี่ยอดทนผัวเมียไม่อดทนนะเดี๋ยวก็ตีเข่าเขย่าศอกก็เลิกลากันไปแต่ถ้าผัวเมียอดทนก็จะอยู่ยาวเนี่ยอดทนอย่างเดียวผมเวลาไปอวยพรบ่าวสาวเนี่ยไม่ได้พูดมากอดทนอดทนแล้วก็อดทนนั่นแหละนะฮะพออดทนเท่านั้นเนี่ยทำให้ เรื่องทุกเรื่องเนี่ยมันไปได้สวยนะคำว่าอดทนนะครับ มีความกล้ารู้จังหวะไม่ร้อนรน จังหวะนี้สำคัญนะครับ ท่านขับรถออกจากบ้านเนี่ยจังหวะไม่ดีท่านก็โดนชนถ้าจังหวะดีท่านก็ปลอดโปร่ง เหมือนนักมวยสังเกตนักมวยไหมจังหวะดีมีชัยไปครึ่งแล้วไม่ต้องหมัดหนัก ก็ดูแสนศักดิ์ต่อยกับพุทธล้อเหล็ก <laughs> แสนศักดิ์เคยจะได้ได้นะเพราะแสนศักดิ์นี่หมัดหนักแต่พุทธเนี่ยจังหวะดีนะผมดูมาตั้งเด็กๆตอนนั้นเออพุทธล้อเหล็กเนี่ยก็ไม่กลัวอะไรเลยนะแต่คนอื่นต่อยกับแสนศักดิ์นี่กลัวมากเพราะตุ๊บเดียวร่วงเลยแต่พุทธไม่กลัวแล้วก็ไม่เคยโดนน็อก นะนี่ก็คือจังหวะชีวิตเราก็ต้องรอจังหวะคือเวลามันได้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 พอมันไม่ได้เราก็ต้องรอจังหวะ ไฟแดงก็ต้องรอจังหวะเออแดงก็ได้พักขาพักแข้งมั่งเออเดี๋ยวก็ไปต่อไฟเขียวเพราะบางคนมันจะไฟเขียวอย่างเดียวอย่างมอเตอร์ไซค์รถอะไรเนี่ยปั๊บปั๊บปั๊บไปแล้วพอไม่รอจังหวะบางทีเนี่ยไปเกินจังหวะเขามันทำให้เกิดอุบัติเหตุนะเพราะนั้นรู้จังหวะไม่ร้อนรนปลดปล่อยวิญญาณเป็นอิสระเติบโตอย่างสามัญคือเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไปแบบธรรมชาติ ไม่ใช่ไปดึงต้นไม้เนี่ยในนิทานจีน มีคนหนึ่งรับอาสาเท่าแก่เดี๋ยวจะเฝ้าต้นไม้ให้พอเฝ้าต้นข้าวโพด เท่าแก่ก็ปลูกไว้ เสร็จแล้วไอ้นี่ก็ไปเฝ้าโอ้โห ข้าวโพดมันโตช้าจังเลย พอตกกลางคืนวันหนึ่งก็แอบไปดึงต้นข้าวโพดให้มันสูงขึ้นมาอีกสักเซนสองเซนจะได้ดูเร็วหน่อย ก็เอาต้นข้าวโพดเสร็จแล้วก็บอกเท่าแก่เนี่ยไหมต้นข้าวโพดเดี๋ยวโตเร็วมากเลยมึงทำอะไรมันอ่ะเอาก็ดึงให้มันสูงเท่าแก่แทบเป็นลมเลยพอมาอีกวันหนึ่งต้นข้าวโพดไม่ก็ลอกตายหมดดิ เนี่ยก็คือไปดึงดึงเหมือนเด็กเยาวชนเดี๋ยวนี้เราดึงให้มันเร็วเกินไงพอดึงเร็วมันก็กลายเป็นไม่มีความผิดธรรมชาติอะไรที่ผิดธรรมชาติท่านจำไว้นั่นก็จะไปมันไม่ไม่เร็วปล่อยไปตามธรรมชาติสังเกตไหมคนจนเนี่ยปล่อยไปตามธรรมชาติ แล้วถ้าเขาพัฒนาตัวเขาได้วันหนึ่งเขาก็จะรวย แต่ท่านอยู่ๆเอาเงินไปให้คนละสิบล้านยี่สิบล้านเนี่ยเดี๋ยวก็หมดเพราะเขายังไม่มีพัฒนาการทางการใช้เงินทางการต่อสู้จริงๆเดี๋ยวก็หมดอ่ะสังเกตไหมถูกหวยสามสิบล้านหกสิบล้านสี่สิบล้านหมดเพราะไม่มีรากยึดมันไม่เป็นไปตามธรรมชาติ นี่แหละครับวิลเลียมเฮนเฮนรี่ชันนิงว่าไว้ซะยาวผมก็เอามาขยายความ แบ่งปันท่านผู้ชมดูแล้วก็คิดตามว่าจริงหรือเปล่าถ้าไม่จริงท่านก็ไม่ต้องไปปฏิบัติแต่ถ้าจริงเอออาจารย์แหละแก้วพูดจริงเว้ยเอาไปทำเอาไปปฏิบัติประโยชน์เกิดกับท่านครอบครัวท่านและก็สังคมของเราก็จะดีขึ้น อีกสักท่านเนี่ยนี่ตามกันมาเป็นฝรั่งเหมือนกันโลแกนเพียนซอนเขาบอกว่า มีสองสิ่งที่เราควรมุ่งหมายในชีวิต สิ่งแรกคือแสวงหาสิ่งที่คุณต้องการ และหลังจากนั้นก็คือชื่นชมกับสิ่งที่คุณหามาได้ มีแต่คนฉลาดที่สุดเท่านั้นที่จะบรรลุจุดมุ่งหมายข้อที่สอง เจ็บปวดมากเห็นไหมนี่เป็นฝรั่งแต่ถ้าท่านคิดตามที่ผม อ่านไปเนี่ย ท่านจะตบมือและถึงบางอ้อ ถึงบางอ้อเลยเพราะอันเนี้ยเป็นคำที่เจ็บๆแสบๆพอๆกับซีมานะเพราะฉะนั้น มีสองสิ่งที่เราควรมุ่งหมายในชีวิตกับพูดสองสิ่งนะครับสิ่งแรกแสวงหาสิ่งที่คุณต้องการเราอยากได้อะไรอยากได้ยศอยากได้การค้าอยากได้ปริญญาอยากได้ ร้านกาแฟอยากได้ทำงานนี่นี่คืออยากได้ และหลังจากนั้นก็ชื่นชมกับสิ่งที่คุณหามาได้ เรียนจบไปทำงานเราก็ทำสิทำในหน้าที่จบวิศวะไฟฟ้าประปาไฟ วิศวะโยธาแล้วก็ทำตามหน้าที่ของเราไปนั่นแหละพอทำแล้วเดี๋ยวผลมันก็จะออก มันไม่มีอะไรหรอกต้นไม้ที่ปลูกแล้วมันจะออกลูกออกผลมันต้องใช้เวลา นะปลูกถั่วงอกสามวันปลูกมะม่วงก็ต้องเป็นปีๆถ้าปลูกต้นโศกต้นสักต้นลักเต็งลังก็เป็นสิบสิบปีสามสิบห้าสิบปีนั่นมันมีระยะเวลาของมัน เราเรียนจบไม่ใช่ว่าจบมาเนี่ยมาก่อนผมเคยนะเด็กอยู่ช่องห้าเด็กก็มาสมัครงานโอ้จะขอ ตอนนั้นเนี่ยปริญญาตรีโทจะขอกี่หมื่นกี่หมื่นบอกโหไม่ได้เนี่ยเขาตั้งไว้แค่นี้เนี่ยอยากได้สูงสูงอยากได้เต็มเต็มเฟรมเลยเออไม่ไม่ได้ไม่ได้เขาไม่เอาไม่เอาก็ไปถ้าใครบางคนเขายอมนะได้ ไม่จำเป็นต้องเต็มพิกัดแต่เขาขยันขยันมันก็จะปีนป่าย step ระดับเขาขึ้นไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ เพราะฉะนั้นอย่าไปว่าเอ้ยมันเมื่อไหร่มันจะมันต้องทำงานไปพอทำงานเสร็จผลมันออกมาเราก็ชื่นชมกับผลที่เราทำเพราะมันทำด้วยสมองและมือของเราใช่ไหม ชื่นชมกับสิ่งที่คุณหามาได้ แต่มีคนที่ฉลาดที่สุดที่จะบรรลุเป้าหมายข้อที่สองข้อที่สองก็คือเมื่อหาได้แล้วก็ชื่นชมมีความสุข นะผมเนี่ยจบมาตอนนั้นเป็นสิบเอกเงินเดือนไม่กี่ร้อยนะหกร้อยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็มีความสุขไงเพราะเกิดมาไม่เคยมีเงินเดือนเลยนะนะเป็นนักเรียนสิบปีหนึ่งก็ได้แค่ร้อยยี่สิบบาท หักไปหักมาเหลือไม่กี่ตังค์แล้วก็กว่าจะตัดชุดกว่าจะทำงานอพอเรียนช่างซ่อมก็เงินเดือนหกร้อยเจ็ดร้อยก็มีความสุขแล้ว นะพอไปเข้าเป็นนักเรียนเตรียมนักเรียนในร้อย จบมาร้อยสามสี่พันห้าพันถึงห้าหมื่นหกหมื่นมันก็มีความสุขตามนั้นน่ะผมไม่ได้เคยคิดว่านั่นเพราะกินข้าววันละสามมื้อ นะนอนวันละงีบเดียวเสื้อผ้าใส่ก็วันละชุด ที่นอนก็สองตารางวาก็แค่นั้นเองไม่ได้มีนอกเหนือเรามีความสุขกับสิ่งที่เราได้ ที่เกินมาท่านจำไว้สิ่งที่ไปโกงกินหรือไปเอาของคนอื่นมา มันเป็นบาปมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีแล้ววันหนึ่งเราก็ต้องจ่าย ธรรมชาติเนี่ยมันเท่ากัน คุณไปเอาเขามาเท่าไหร่คุณก็ต้องจ่ายไปเท่านั้นแต่จะจ่ายด้วยชีวิตของลูกของเมียของอ่าที่ดินของบ้านของรถ ผมถึงพูดเรื่องกฎแห่งกรรมมาตลอดชีวิตเลยว่าอย่าไปเอาเขามาเพราะเอาเขามาก็ต้องให้เขาไปเพราะธรรมชาติเนี่ยมันจะมีให้มีรับมีเอาเอาคืนเนี่ยเขาเรียกว่าเอาคืนธรรมชาติคือ เป็นเรื่องปกติเพราะฉะนั้น ที่โลแกนเพียนซอนเนี่ยเขาพูดมันก็คือกฎแห่งกรรมนั่นแหละมีความสุขกับสิ่งที่เรามีเราได้แล้วเราจะไม่ต้องกลัวตำรวจจับไม่ต้องกลัวศาลสถิตยุติธรรมมาเอาชีวิตเราไปแล้วไม่ต้องไปกลัวนะครับนี่วันนี้ก็เอามาฝากกันวันละนิดวันละหน่อยละครับฟังแล้วก็ถ้าประเทืองปัญญาได้ข้อคิดดีๆก็น้อมนำไปใช้นะครับก็จะเป็นประโยชน์ตัวตัวท่านครอบครัวและก็สังคมจะสงบร่มเย็นเป็นสุขสวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน